โบโบบะบะโอ้โห ของจริงดอกนี้ 53,000จุกๆไปเลยสาวโอ้โหของจริงอะครับเราก็จูไปยาวไปเอาอีกแล้วดอกนี้ตูมนั่นเนาะเน้นๆ 250,000โอ้โห คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะพาเพื่อนๆไปมันส์กันหยดติ๋งกับเกมสนุกๆมากมายให้เลือกลองเล่นกันดูอย่างลองกันแล้วมาลองอีกอย่างไม่ลองมาลองกันดูจ้า สวัสดีสาวๆหนุ่มๆทุกๆคนกันด้วยนะจ๊ะวันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาเจอมากันที่เกม Fortune Rabbit เกมใหม่ในค่าย PG กันจ้าโอเค เกมใหม่ในค่าย PG มาอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็เลยพาเพื่อนๆมาเล่นมาสู่เวกันนะคะด้วยงบเบาๆแม่วันนี้100 บาทเท่านั้นเองเริ่มต้นกันที่ bet เบาๆสัก10 บาทก่อนนะสาวหมุนจวดไปเยอะไปยังไงก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันดีกว่าเนาะเอาแล้วเปิดฉากมาก็สวยจะจัดเลยนะคะเข้า scatter ไปแล้วแม่แปดรอบประดาวของเรายังไงอันนี้สวยโอ้โหตังอันนี้นั่นเนาะเน้นๆไปเลยแม่ไหลอีกไหมดอกนี้งานนี้จวดไปยาวไปมาบนี้เกมนี้ดีมากๆเลยนะคะก็จะคล้ายๆกับFortune Ox หรือว่า Fortune Tiger เนาะที่เวลาที่เขากระโดดจ่ายอะไรแบบนี้มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะโอเค มาลุ้นกันจะสาวยังไงยังไงตรงนี้มาอันนี้ไม่ได้เพราะว่าไม่ถึง5อันนั่นเองเนาะสาวหุยดอกนี้สวยดอกนี้สวยโอ้โห ปังๆจะจัดกันไปเลยเนาะแม่เกมนี้บอกเลยนะคะว่าต้องมีการเล่นซ้ำแน่นอนเพราะว่าเกมใหม่ในค่าย PG มาเมื่อไหร่เราก็ต้องซ้ำกันอยู่แล้วนั่นเองเนาะแม่อาจจะไปเยอะไปตรงนี้งานนี้ยังไงสาวจวยไม่จวยได้ไหมโอเค เน้นๆเน้นๆกันไปเลยเข้า scatter แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะเราก็คือกำไรเนาะไปแล้วงานนี้แบบนี้เราต้องเพิ่ม bet แล้วก็ไปกันต่อเลยจ้า สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะลองเล่นเนี่ยตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะมีสูตรดีสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาก็ใส่ไปได้เลยจ้ะไม่ต้องยั้งเล่นยังไงก็ได้ให้มันได้กำไรก็เป็นพอแล้วเนาะแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะแนะนำสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาให้เราลองเล่นตามคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวเราลองเล่นตามดูถ้าหากว่าได้ผลดีจริงก็จะเอามาเล่นบ่อยๆกันเลยกันนะสาวโอเคสวยไหลเจ้าเลยจ้าไหลยาวๆกันไปแม่ เกมนี้นะคะที่เรากล้าที่จะเอากำไรเอาต้นทุนมาแบบน้อยๆเพราะว่าเว็บที่เราพาเพื่อนๆมาเล่นเป็นเว็บตรงเล่นง่ายแตกง่ายโบบะง่ายแล้วก็โบะเขาให้หลักหมื่นเป็นไงเอ้ยไม่ต้องคอยนานเลยสาวเดียวหลักหมื่นก็โผล่มาแล้วนะคะขอเพิ่ม bet แล้วไปกันต่อเลยก็แล้วกันโอเคยังไงเดี๋ยวนี้อย่าบอกนะว่าจะเข้าเถอะเฮ้ยโอ้ย เรียบร้อยจ้าดอกนี้งานนี้เนาะเน้นๆจุกๆปังๆกันเลยเพราะว่าเข้า scatter ไปแล้วนะคะ bet ของเราสูงซะด้วยสิยังไงจ้ะแม่ดอกนี้จวดมายาวมาอุ้ยเสียดายได้แค่4อันขอ5อันจ้ะแม่5อันมา จุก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 ดอกนี้มาอีก4รอบ4ดอกของเราสาวยังไงจวดไปโอ้โห 5,000 ของเราก็มาเด้อจวดอีกจวดอีกอีก3รอบ3ดอกของเราแล้วก็มาบอุ้ยเสียดายอ่ะอันนี้ได้แค่4อัน อีกโอ้โห25,000แต่มันดันไม่ได้เสียดายโอเคดอกนี้ก็เน้นๆไปเลยจ้ะแม่โอ้โหเอาจริงๆคือเกมนี้มันเลิศมันปังมันจุกๆไปเลยใครที่งบน้อยทุนน้อยบอกเลยเล่นได้สบายๆอ่ะโอเค งานนี้สวยเลิศสวยปังสวยเสด็จไปเลยนะจ๊ะโอเค ขอไปต่ออีกหน่อยนึงก็แล้วกันนะคะจริงๆก็คือจบเกมถอนตังไปได้เลยแหละแต่ว่าเกมใหม่อะเนาะเราก็ต้องเอากำไรกันแบบเน้นๆจุกๆปังๆกันไปเลยนะแม่โอ้ยของจริงดอกนี้ได้มาอีก12,000จะสาวปังไม่หวาดไม่ไหวจริงๆขอเจอต่อไปอีกเจออีกเจออีกเจออีกดอกนี้ขอแบบ ตุ้มๆสักดอกหนึ่งจะได้จบเกมกันเลยโอ้ยแกตายของเรายังไงจ้ะแม่แล้วก็บูม 15,000นอนเนาะจะสาวไปกันต่อไปกันต่ออีกสักดอก2ดอกโบโบบะบะโอ้โห ของจริงดอกนี้ 53,000จุกๆไปเลยสาวโอ้โห ของจริงอะครับเราก็จวดไปยาวไปเอาอีกแล้วดอกนี้ตูมนั่นเนาะเน้นๆ 250,000โอ้โห ดอกเดียวจุกๆดอกเดียวคือคุ้มอ่ะคุ้มจัดไปเลยนะคะใครที่ไม่อยากพลาดเนี่ยตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะสาวก็อย่างที่บอกไปว่าเราพาเพื่อนๆมาเล่นกับเว็บตรงไม่ผ่านเอเจนต์ก็จะเล่นง่ายแตกง่ายโบบะง่ายแบบนี้นะคะโอเควันนี้เราขอจบเกมกันเท่านี้ก่อนเนาะกำไรเยอะแล้วเดี๋ยววันหน้ามาซ้ำแน่นอนจ้าโอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขากันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย